กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำผัดแขนงใส่หมูกันนะครับ ทำยังไงไปดูครับ
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ดูสินี่คือแขนงกระหล่ำใช่ไหมครับคุณหวาน
ต้นมันอยู่
อ่าอะไรไหนแขนงคือตรงไหน
ที่เราเด็ดหักออกไปแล้วไง
ไหนนี่เหรอ
นี่หักหักออกไปแล้วนี่แขนงมันเนี่ยแล้วเราจะเอามาเก็บไปผัด
ไหนอ่ะอ๋ออย่างนั้น
นี่นี่นี่ นี่แหนงเขาเรียกแหนงกระหล่ำเห็นไหม
แขนง
อ่าแขนงนั่นแหละ
อืม
แหนงเก็บใหม่ๆสดๆเลยเนี่ยโอ้ใบนี่กรอบชาเลยไหม เราเด็ดอ่ะเอาสักที่มันจะแตก ดูสักเยอะนะ เดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาให้เรากินอีก
เอาต้นอื่นบ้างครับ
ยังไม่หมดนะ
อืม
แดงเลย เอาหัวมันไปกินมัน กรอบมากเลย
พอแล้วมั้ง เยอะไหม หมูก็มีตั้งเม็ดนั่นน่ะ โอเค เรียบร้อยได้มาแล้ว แขนงกระหล่ำกระหล่ำอะไรนะเขาเรียกกระหล่ำกระหล่ำดอก กระหล่ำปี อ๋อแล้วเมื่อไหร่มันจะออกเนี่ย เนี่ย นี่เราจะไปผัดใส่หมูนะเป็นหมูติดมันนะครับส่วนสะโพกให้เมื่อกี้
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปก่อนนะครับผมตามมาด้วยกระเทียมทุบ ประมาณ สามถึงสี่ กลีบก็ได้นะครับ จะเป็นกระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้นะครับ หมูครับผม วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อหมูติดมันนะครับ จะหมักหรือไม่หมักก็ได้นะครับ ผัดให้หมูของเราเกือบสุกเลยนะครับ นี่ดู หมูที่ใช้เป็นส่วนของสะโพกนะฮะ แล้วมันจะมีช่วงที่มันติดมันเยอะๆหน่อยนะครับ ก็เลย แบ่งมานะฮะ แบ่งมาผัด ใครจะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้นะครับ หมูสับก็ยังได้ ใส่แขนงกะหล่ำนะครับผมตามชอบได้เลย เราจะผัดด้วยไฟแรงเลยนะครับ เก็บกันสดๆนะฮะ ปลอดสารพิษแน่นอน เพราะคุณหวานใจปลูกเองนะครับ เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ ผักกรอบมากเลยนะฮะ หวานกรอบ อร่อย เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันดีกว่านะครับ เปิดหัวเลยนะฮะ ด้วยน้ำตาลทรายนะครับ เล็กน้อย น้ำมันหอยนะครับ ซอสหอยของเรานั่นเองนะฮะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนี้ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เพิ่มสีสันด้วยพริกแดงจินดาหั่นแฉลบ ประมาณสองเม็ดนะครับ ผัดด้วยไฟแรงเลยนะฮะ โซ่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 เลยอย่างนี้เลยนะฮะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ด้วยพริกไทยป่นตามชอบได้เลยนะครับ โอเคแค่นี้เลย ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับ กับเมนู ผัดแขนงใส่หมู อื้อหือดู ข้าวสวยร้อนๆนะฮะนี่กับข้าวเช้าเลยนะครับ ปรุงตามนี้นะครับ รับรองนะว่าอร่อยแน่นอนนะครับ ผมชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับ แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้ว สวัสดีครับ